มันเน่าขนาดเนี้ยมันจะขายแพงอีกเหรอ ไม่เอาอะ
มันไหมคะ
ขายเท่าไหร่คะ
โลละ10 บาทครับ
งั้นฉันเอาหมดเลยค่ะ
เฮ้ย ขอบคุณนะคะ180 บาทค่ะ
เงินค่ะ
ขอโทษด้วยนะครับ เงินทอนขาดไป5 บาทนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ เอาเงินทอนเท่าที่มีก็ได้
ครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้เราเจอคนใจดี ขายของหมดเร็ว เรากลับบ้านกันนะลูกนะ
จ้าตาไป ตา หนูหิวข้าวแล้วอ่ะ เรากินเกี๊ยวซ่าร้านนี้ไหมตา
ไปสิเราไปกินเกี๊ยวกันลูก <laughs> ขอเกี๊ยวจานหนึ่งนะครับ
ได้เลยครับ เดี๋ยวผมทำเสร็จจะเอาไปเสิร์ฟให้นะครับ เกี๊ยวมาแล้วครับ
ขอบคุณค่ะ เป็นให้ อืม
เก็บตังค์ด้วยครับ
ทั้งหมด50 บาทครับผม ขอบคุณครับ เออ ลุงครับ เงินนี้เป็นเงินปลอมอะครับ มันเหมือนปริ้นมาเลยอะ
ลองดูใบนี้สิครับ
อันนี้ก็ปลอมเหมือนกันครับ คือถ้าลุงไม่เชื่อลุงลองดูเองสิครับ
เป็นไปได้ยังไงอ่ะผมเพิ่งขายมันไปเมื่อเช้านี่เองนะ
ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะครับ เพราะเงินนี้มันเป็นเงินปลอม
ตาแล้วแบบนี้เราทำไงอ่ะเราไม่มีตังค์จ่ายพี่เขาอ่ะ
ลุงครับ ผมขอดูแบงค์นั้นหน่อยได้ไหมครับ
ครับ
ลุงครับ คือแบงค์นี้ไม่ใช่แบงค์ปลอมนะครับ แต่ว่าผิวสัมผัสมันแปลกๆเฉยๆอะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวแลกแบงค์ผมนะครับ นี่ครับ
ขอบคุณมากเลยครับ
เงินทอนครับ
ตา วันนี้เราเดินกลับดีกว่าไหมอ่ะเราไม่มีตังค์เยอะอ่ะเราต้องประหยัด
ได้ไงสิลูก
ไปจ้ะตา
คุณลุงครับ บ้านของลุงอยู่แถวไหนล่ะครับ
อ๋ออยู่ชุมชนข้างหน้านี่เองอะครับ
ชุมชนข้างหน้า อ๋อ ถ้าอย่างนั้นผมไปส่งไหมครับ พอดีว่าผมมีคนขับรถ ผมผ่านทางนั้นพอดี
โอ้ขอบคุณมากเลยครับ
เชิญครับ ถึงแล้วครับ
แวะทานน้ำที่บ้านก่อนไหมครับ
อ๋อ ได้ครับ ผมไม่มีธุระต่อพอดี
เชิญเลยครับ
แป๊บนึงนะ
เดี๋ยวนั่งรอหนูตรงนี้แป๊บนึงนะคะหนูเอาน้ำให้
ครับ
นี่ค่ะ
ขอบคุณครับ แล้วพักกันสองคนเหรอครับ
ใช่ครับ แต่หลานสาวผมน่าสงสารมากเลยนะครับพ่อแม่แกเสียตั้งแต่เล็ก
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมขอไปคุยธุระแป๊บนึงนะครับ
ครับครับ
ฮัลโหลคุณนาย
ตา พี่เขาดูใจดีมากเลยอ่ะ
อืม ใจดีจริงอะเนาะ <laughs>
มาค่ะเดี๋ยวหนูจะพาไปดูบ้านของหนู นี่อันนี้เป็นห้องนอนของหนูค่ะ แล้วก็นี่เป็นห้องครัว ส่วนขวดนั่นนะคะหนูกับตาช่วยกันเก็บมาจะได้เอาไปขาย
คุณยอดคะ
อ๋อ ขอบคุณครับ นี่ครับ
อะไรครับเนี่ย
เสื้อกันหนาวนะครับ ช่วงนี้อากาศเย็นผมซื้อไปให้ รับไว้นะครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ ถ้าอย่างนั้นผมขอตัวนะครับ
ค่ะ
ครับ
ไหนตา ดูสิ พี่เขาซื้ออะไรมาให้เราบ้าง เฮ้ย มีเสื้อผู้หญิงด้วยอะตา
<laughs>
ไหนมีอะไรอีก
โอ
อุ้ยตา
้ สวยจัง
มีเสื้อให้ตาด้วย
สวยจังอ่ะ อืม
ไหนอันนี้มีอะไร
จดหมาย
สาวน้อย ฉันชอบในความมีน้ำใจและความกตัญญูของน้องมากเลยนะ ต่อไปถ้ามีเรื่องอะไร โทรหาฉันได้ตลอดเลย ฉันพร้อมจะช่วยเหลือเสมอ ในนี้มีนามบัตรของฉันอยู่ และเงินจำนวนหนึ่ง น้องตั้งใจดูแลคุณตาของน้องให้ดีนะ ตั้งใจเรียน พอจบมาแล้วมาทำงานกับฉัน จำไว้นะ จงเป็นคนดีต่อสังคมและคนรอบข้าง
ตา หนูจะมีเงินเรียนหนังสือแล้ว